Per diventare campione non basta essere veloce. Devi dimostrare ogni giorno la determinazione che serve per essere il più veloce. Quando salgo in sella emerge un Enea diverso. La bestia.
มาครับคุณผู้ชมมาดูสถานการณ์ของก้อง-สมเกียรติจันทราหน่อยครับ ฤดูกาลนี้ครับเริ่มต้นมาก็ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับสำหรับก้อง-สมเกียรติ ในปี สองพันยี่สิบห้า ครับก็กลายมาเป็นนักแข่ง MotoGP ชาวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับก็แน่นอนว่าสถานการณ์ของก้องเองนะครับหลายคนก็ถูกมองว่าผลักดันขึ้นไปในแง่ของเอ่อกลยุทธ์ทางการตลาดของ Honda ไหมนะครับหรือถูกผลักดันขึ้นไปนะครับตามโควต้าของเอเชียหรือเปล่า ถ้าจะบอกอย่างนั้นนะครับก็ถือว่าเอาจริงครับในฤดูกาลนี้เนี่ยโปรเจกต์ของ Idemitsu Honda แอล ซี อาร์ นะครับก้อง-สมเกียรติก็อยู่ใน โครงข่ายที่จะได้โควต้าอยู่แล้วนะครับในในฝั่งของนักแข่งจากเอเชีย ต่อเนื่องมากับ อิเดมิสึที่เป็นสปอนเซอร์ทางฝั่งเอเชียของ แอล ซี อาร์ นะครับก้อง-สมเกียรติเริ่มต้นด้วยรถแข่งเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบห้า ตัวเต็มนะครับแต่ว่าเป็นตัวเต็มแบบที่ทดลอง ไม่เหมือนรถแข่งจาก สาม นักแข่งที่เป็นทีมโรงงานแล้วก็ teammate ของเขาก็คือโยฮันซาโก้ครับ ต้องเคลียร์ให้กระจ่างนะครับคุณผู้ชมว่ารถแข่งตัว จี พี ยี่สิบ ตัว ยี่สิบห้า ที่ตอนนี้เนี่ยใช้กันอยู่นะครับสำหรับ Honda ก็คือ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ ที่มีการยกระดับแล้วก็อัปเกรดขึ้นมา ให้มันเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์มากขึ้น ฉะนั้นรถของก้องใน ห้า สนามแรกนะครับคือรถปี สองพันยี่สิบห้า เพียวๆ ที่ต้องการวิ่งเก็บข้อมูลนะครับพอหลังจากที่ผ่านมา ห้า สนามครับก้อง-สมเกียรติเองครับก็ได้รับการเข้าผ่าตัด แล้วเขาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงตัวรถนะครับให้มาใช้รถเวอร์ชั่นปัจจุบัน เช่นเดียวกันกับ teammate นะครับอย่างโยฮันซาโก้แล้วก็ โจอันเมียแล้วก็ลูก้ามานินี่นะครับก้องพลาดสนามหนึ่งนะครับที่เลอมองซึ่งเป็นสนามเก่งด้วย หลังจากเข้าผ่าตัด arm pump นะครับนี่เห็นไหมครับอันนี้เป็นรถเวอร์ชันแรกที่ก้องใช้ ท้ายจะบวมๆนะครับจะเรียกว่าเป็น รถเวอร์ชันที่ที่มี สลัด box อยู่ด้านหลังอันนี้เวอร์ชันเก่านะครับในภาพ นี่เป็นภาพที่เราได้มานะครับจากการ ทดสอบที่บุรีรัมย์นะครับเป็นภาพเป็น footage ที่ทางฝ่ายจัดงานได้ provide ให้มา ซึ่งก็ จะเห็นได้ชัดถึงความแตกต่างของตัวรถนะครับนี่เป็นเวอร์ชันเก่า เวอร์ชันแรกที่ก้องใช้ แล้วก็ในปัจจุบันนะครับ รถของก้องก็ได้รับการอัปเกรดมาเป็นตัวนี้แล้วนี่ครับ ตัวนี้ก็คือตัวเวอร์ชั่นเดียวกันกับนักแข่งทุกคนของ Honda ใช้ ไม่มีสลัดบล็อกด้านท้าย เป็นตัวเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ อัปเกรดขึ้นมา ให้ใช้สำหรับการแข่งขันในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง ถือว่าเป็นแพ็กเกจตัวที่ตัวที่ดีที่สุดในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าก็แน่นอนว่ารถก้องเนี่ยจะไม่ได้ดีเท่ากับทีมโรงงานอยู่แล้ว เช่นเดียวกับซาโก้ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่แตกต่างจากก้องหรือว่าแตกต่างจากทีมโรงงานนะครับ ในสนามนี้ก้องเองครับเริ่มต้นมานะครับก็ จากการซ้อมการ qualify ก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่า ปัญหาใหญ่ของก้อง นับตั้งแต่การซ้อม แล้วก็การจับเวลา qualify เนี่ยจะไปช้าในช่วงประมาณ sector สุดท้าย แต่เขาก็แก้ปัญหามาได้ดีครับ ใน sprint เนี่ยจบการแข่งขันอันดับ สิบเก้า พอเข้าสู่การแข่งขันรอบ main กลางปีครับ ออกตัวไปก็เกาะไปกับกลุ่มได้ดีนะครับ ไล่ตามอเลช เอสปาการโรเข้าไปได้ ซึ่งช่วงแรกนะครับของการแข่งขันก็ตามอเลชอยู่ประมาณ สอง วิ สาม วิ ไม่เกินนี้นะครับ สอง วิ สาม วิกว่าเกาะกันไป นะครับ มีคันหน้าล้มไปบ้างตั้งแต่ช่วงแรก สอง คันนะครับ ก้องก็ไล่จ่อเข้าไปนะครับ แล้วตรงกลางก็มีการขับเคี่ยวกันหนัก เขาก็ไล่ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงอันดับ สิบหก คุณผู้ชม พอถึงอันดับ สิบหก ครับ ก้องก็ขยับแซงอเลช เอสปาการโรได้ในช่วงประมาณ ช่วง สอง รอบสุดท้ายนะครับ คือถ้าเราเช็คจาก race pace จริงๆเนี่ย พอหลังจากที่ผ่านการแข่งขันไปสัก เจ็ดแปด รอบนะครับ ก้องสมเกียรติเริ่ม push ครับ เวลาต่อรอบก็จะดีกว่าอเลชตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา ในรอบที่ในรอบที่หกนะครับ ที่มีกลุ่มที่หลุดไปหลายๆคันตรงนั้นเนี่ย มันทำให้ระยะห่างของก้องกับอเลชเนี่ยเพิ่มจาก สาม วิขึ้นไปเกือบ ห้า วินาทีนะครับ แล้วก้องก็ค่อยๆบีบระยะเข้าไป เมื่อผ่านการแข่งขันนะครับครึ่งทางไปเนี่ย ก้องเองครับที่ใช้ยาง medium soft เริ่ม push แล้วก็กดดันเข้าไปนะครับหมายถึงว่าเค้นเวลาของตัวเองเข้าไปหาอเลชจนติดท้าย ประมาณ หก รอบสุดท้ายเนี่ยตามอยู่แค่ครึ่งวินาทีนะครับ ตามอยู่ครึ่งวิ ตามอยู่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ไล่ตามอยู่แบบนั้นนะครับ ซึ่งก็ท้ายที่สุดครับก็สามารถแซงอเลชในรอบรองสุดท้ายขึ้นมาปิดจ็อบ จบการแข่งขันด้วยอันดับที่ สิบห้า นะครับ มีแต้มแรกได้สำเร็จ นะครับ ก็ถือว่าเป็นแต้มประวัติศาสตร์ของคนไทยเนาะนะครับเป็นคนไทยคนแรกที่เข้าไปสู่การแข่งขันใน MotoGP แล้วก็เป็นคนไทยคนแรก ที่สามารถคว้าแต้มได้ในการแข่งขันระดับสูงสุดของโลกก็คือ MotoGP นั่นเองครับ คือก้องเองไม่ใช่เพียงนักแข่ง MotoGP คนแรกของไทยนะครับ เขาก็ยังเป็นเอ่อเป็นคนแรกที่ได้ขึ้นโพเดียมใน โมโต ทู ด้วย หรือว่าในระดับ World Grand Prix แล้วก็เป็นคนแรกนะครับ นักแข่งไทยคนแรกที่ คว้าชัยชนะใน World Grand Prix ด้วย ซึ่งมันเป็นประวัติศาสตร์นะคุณผู้ชม แต่ว่าการขึ้นไปสู่ MotoGP ก็ไม่ใช่งานง่าย ทีนี้ครับก้องก็ให้สัมภาษณ์หลังจบ race ไว้ว่า สนามนี้นะครับก็ถือว่า เป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ เขาบอกว่าการคว้าแต้มแรกของเขาใน MotoGP มันมันพิเศษมากๆมันรู้สึกดีสุดๆเลย นะครับแล้วก็อยากจะขอขอบคุณอเลช เอสปาการโรนะครับเพราะการขี่ตามอเลชก็ช่วยให้เขาเข้าใจหลายอย่างนะครับก็มีช่วงที่ก้องได้ขี่ตามอเลชอยู่ประมาณ ห้าหก รอบนะครับก่อนจะแซงขึ้นมาได้เนี่ยก็ขี่ตามแล้วก็เก็บรายละเอียดหลายอย่างก้องบอกว่าการขี่ตามอเลชเนี่ยก็ทำให้เขาเข้าใจแล้วก็นำสิ่งต่างๆที่อเลชใช้เนี่ยเอามาปรับตัวแล้วก็เอามาเปลี่ยนแปลงวิธีการขี่ของตัวเองนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเขาบอกว่าเขาเค้นตัวเองหนักมากนะครับแล้วก็ทำงานอย่างหนักเพื่อคว้าแต้มในที่สุดก็ทำมันได้ นะครับขอบคุณทีม ขอบคุณทาคาอากินาคากามิสำหรับการทำงานของพวกเขานะครับ แล้วก็การสนับสนุนที่มีให้กับตัวผมในสุดสัปดาห์นี้นะครับคือในสุดสัปดาห์นี้ที่แอสเซ่นนะครับนอกจากก้องและก็ทีมงานนะครับก็ยังมีทากะนาคากามิที่เดินทางไปที่แอสเซ่นด้วย เพื่อที่จะให้คำปรึกษานะครับแล้วทากะเองก็จะเห็นว่าทากะเดินถือแฟ้มตลอดเวลานะครับเวลาที่ก้องขี่ คอยเดินมาบอกว่าเอ๊ะต้องทำยังไงต้องปรับตรงไหนต้องอะไรพวกนี้นะครับเหมือนทากะเองเขาก็ผ่านจุดที่ยากมาก่อน จุดที่ยากของการเป็นนักแข่งเอเชียขึ้นไปขี่ MotoGP นะครับแล้วก็ค่อยๆปรับตัวนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาก็รู้ดีว่ากล้องจะต้องเจอความยากยังไง นั่นคือความร่วมมือแล้วก็การช่วยเหลือที่ดีนะครับดังนั้นก็เดี๋ยวมารอดูว่า หลังจากนี้ก้องจะยกระดับขึ้นได้แค่ไหนแต่การได้มาซึ่งแต้มแรก มันถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วยังเหลืองานยาก ที่จะรอ ก้องอยู่อีกเพียบเลยครับคุณผู้ชม อีกเพียบฉะนั้นนักแข่งเขารู้ดีว่าเขาต้องแก้ตรงไหน จะแก้ได้หรือไม่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนอเลช เอสปาการโรนะครับที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมปล่อยให้ก้องแซงหรือเปล่านะครับ นี่ครับอเลชเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าสนามนี้เนี่ย เป็นหนึ่งในสนามที่ยากที่สุดในชีวิตเขาเลยก็ว่าได้ นะครับเขาพยายามนะครับที่จะไปให้เร็วที่สุดกับตัวรถแต่ว่ารถแข่งที่เขาใช้เนี่ย มันมีอาการส่ายเยอะมากมีอาการส่ายและสั่นเยอะมาก ดังนั้น race นี้เป็น race ที่ยากแล้วก็ค่อนข้าง complicate ก็คือค่อนข้าง สับสนในเรื่องของข้อมูลแล้วก็วิธีการขี่ นะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าอเลชเคยขี่ที่ที่นี่เนี่ย เขามีสถิติที่ดีมากนะครับ แล้วก็ไล่บี้อยู่ในกลุ่มหน้ามาตลอดโดยเฉพาะเมื่อครั้งที่ใช้รถ Aprilia แต่พอย้ายมาขี่ Honda นะครับ character รถ Honda มันก็แตกต่างจาก Aprilia เพราะฉะนั้นมันมองได้สองแบบนะครับคุณผู้ชมว่าในเมื่อรถสเปคเดียวกันกับก้องอเลชก็ยังเจอปัญหาเลย นักแข่งที่เคยชนะ MotoGP มาสามครั้ง นะครับเคยได้ pole MotoGP มาเจ็ดครั้ง เคยขึ้นโพเดียม MotoGP มาสิบสองครั้งเนี่ย ยังเจอปัญหากับรถ Honda เลยนะครับแล้วจะเอาอะไรกับนักแข่งที่เพิ่งก้าวขึ้นมาสู่ MotoGP ปีแรก แล้วต้องทนรับแรงกดดันขนาดนี้นะครับแต่ก็นั่นอาจจะไม่ใช่ข้ออ้างนะครับแต่ว่าอเลชเองก็บอกว่า สิ่งที่เขาเจอในสนามนี้คือ เขาได้เห็นว่ารถ Honda เมื่ออยู่ในการแข่งขันแบบ Full Race ในสนามแบบนี้เนี่ยอาการของมันคืออะไรนะครับอาการรถสั่น อาการเวลาเปิดคันเร่งออกจากโค้งแล้วรถมีอาการสั่นมากแล้วก็สั่นในโค้งเยอะๆเนี่ยเขาบอกว่าณตอนนี้เขาได้ข้อมูลที่สำคัญมากๆ ที่จะไปทำงานต่อ นะครับที่จะไปทำงานต่อกับทีมทดสอบเพื่อไปเพื่อไปแก้ไขจุดบกพร่องของตัวรถ แล้วก็จะป้อนรถที่ที่ดีที่สุดให้กับลูก้ามารินีให้โจอันเมียให้ซาโก้แล้วก็ก้องด้วยเพื่อที่จะให้นักแข่งเอง ไม่ต้องมาภาวะพะวงกับปัญหารถให้นักแข่งเองได้โฟกัส กับวิธีการขี่ของพวกเขามากกว่าที่จะมาเจอปัญหากับตัวรถนะครับนั่นคือสิ่งที่อเลช เอสปาการโรให้สัมภาษณ์นะครับกับเรื่องราวของการแข่งขันที่ ที ที Circuit แอสเซ่น รวมไปถึงบทสัมภาษณ์แล้วก็ทิศทางของก้อง-สมเกียรติจันทราในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านไปแล้ว สิบ สนามกับการประเดิมแต้มแรกได้สำเร็จแล้วนะครับเป็นแต้มแรกในชีวิตของเขากับการแข่งขันระดับสูงสุดของโลกอย่าง MotoGP ครับ